สวัสดีค่ะ วันนี้บีก็ออกมาจากข้างนอกนะคะ ก็กำลังเตรียมตัวนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปเที่ยวข้างนอกบ้านเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะมีตัวออยน้ำมันหอมระเหยเนาะ ก็จะไปข้างนอกเราก็ต้องเก็บ ไปใส่กระเป๋าด้วยเนาะ อันนี้เป็นคลิปเนาะ ก็ขอเก็บ ตัวน้ำมันหอมนิดนึงเนาะ เพื่อจะเอาใส่กระเป๋าไปเที่ยวข้างนอกค่ะ อันนี้เป็นเลมอนเนาะ เผื่อไปกินกาแฟก็ต้องพกไปด้วย เก็บใส่ อันนี้ก็จะเป็น ออยหลายตัวเหมือนกันแหละ frankincense ไม่ว่าจะเป็น โอ้ ลาเวนเดอร์ก็ต้องเอาไปนะคะ เผื่อ พกไว้เผื่อเจอลูกค้าเราจะได้เสนอเขาได้เนาะ อันนี้อะไรเนี่ย ลาเวนเดอร์ค่ะ อันนี้หมดแล้วนะคะ ขวดเปล่าใช้คนเดียว นี่นะคะ เราก็ต้องมีกระเป๋าเป็นของตัวเองเนาะ เผื่อไปไหนเราก็เอา oil ใส่กระเป๋าเนี่ยไปเก็บไปแบบเนี้ย เนี่ยแค่นี้ก็เก็บไปได้แล้วนะคะ ก็มีกระเป๋าพกพาถือไปง่ายๆนะคะ ไปข้างนอกก็ต้องมี พกไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพาไปเที่ยวนะคะทำ doTERRA ทำออนไลน์ไปด้วย เราสามารถท่องเที่ยวได้นะคะ โดยที่ เรา ไม่ต้องไป อะไรอะออกไปข้างนอกแบบทำงานประจำเนาะเราก็ต้องมีการตลาดออนไลน์ของเราใช่ไหมคะ ตอนนี้ เราก็ห้ามออกไป ข้างนอกแบบว่า เพราะว่ามันมีโควิดนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปกินข้าว นั่งตามร้านค้าได้ใช่ไหมคะ แต่ที่นี้นะคะเราก็ต้อง ทำควบคู่กับออนไลน์นะคะ ที่เราจะต้อง เดินทาง ไปด้วยแบบนี้เนาะเราก็ต้องป้องกันโควิด แล้วตอนนี้เราก็ต้องมี oil นะคะ เป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะพกพาไปเนาะเพราะว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะ ก็อยากจะมา แนะนำนะคะแชร์บอกต่อเรื่องราวดีๆนะคะ ว่าตอนนี้เราทำ doTERRA แล้วนะคะ เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์เป็น oil นะคะ ซึ่งสามารถพกพาไป ไหนก็ได้นะคะและเราก็ มีงานที่ไหนเราก็สามารถพกไป คู่กับเราแบบนี้ค่ะ และเราก็สามารถทำการตลาดออนไลน์คู่กันนะคะ สามารถทำได้ง่ายโดยเฉพาะคนที่อยู่บ้านอย่างที่บีก็ทำงานทำสวนเนาะเราก็สามารถทำออนไลน์แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์สินค้า doTERRA ของเราไปด้วยแบบนี้ค่ะเราก็ทำตลาดไปนะคะ ใครที่สนใจธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นความงามหรือไม่ก็เป็นสุขภาพ แนวสุขภาพนะคะ แนวความงามนะคะ สามารถทักทายเข้ามาได้นะคะว่าอยากจะทำการตลาดออนไลน์นะคะ กับทีมของพวกเรานะคะ และก็วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ และก็ขอ ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ จะได้เป็นเพื่อนกันนะคะ ใครมีอะไรดีๆนะคะ อยากจะให้เอามาแบ่งปันกันนะคะ เราจะได้รู้จักกันในเป็นเพื่อนกันด้วยเนาะสำหรับวันนี้บีก็ขอตัวไปข้างนอกก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ <chuckles>